กินอะไรดีนะ หิวน่ะเช้านี้ชายเกิลยังไม่ได้กินอะไรเลยมันหิวมากหิวสุดเลยสุดโอ้ยหิวจะแย่แล้วแต่ว่าในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้ไม่มีอะไรให้ชายเกิลกินเลยน่ะของหมดเกือบทุกอย่างเลยส่วนชายเกิลตอนเนี้ยหิวหนักมากเลยว่าแต่เราจะกินอะไรดีน่ะเอออ๋อทุกคนทุกคนมีอะไรเสนอมั่งว่าอยากให้ชายเกิลกินอะไรน่ะตอนนี้ชายเกิลนึกออกอยู่อย่างหนึ่งนะรู้ไหมว่าคืออะไร <laughs> ชายเกิลน่ะนึกถึงไก่ร้านลุงหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาไก่ร้านลุงเอ๊ะร้านลุงขายไก่ร้านนี้ร้านประจำเอ๊ะงั้นเดี๋ยวชายก็ไปร้านลุงก็ได้ไปกินไก่ที่ร้านลุงใครคิดถึงลุงบ้างน่ะชายก็รู้นะว่าทุกคนน่ะมีคนคิดถึงลุงอยู่เพราะว่าไม่เจอลุงนานแล้วลุงก็แบบว่าไม่รู้เหมือนกันว่าช่วงนี้ขายได้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าชายก็ก็ไม่ได้ไปนานแล้วน่ะเองงั้นชายก็ว่าชายก็ไปหาของกินร้านลุงละกันหลังจากที่ไม่ได้ไปมานานร้านไก่ของโปรดเออว่าแต่ไปร้านลุงทั้งทีชายก็ว่าจะไปคนเดียวได้เหรอเอาได้สิงั้นเดี๋ยวให้นัดบันนี่มา meeting กับลุงดีกว่าเราไม่ได้ไปร้านลุงกันมานานแล้วนะจากที่ทุกคนเห็นไม่ได้เห็นหน้าค่าตาลุงกันมาตั้งเป็นหลายวันน่ะเอว่าแต่จะไปกินอะไรร้านลุงดีนะแต่ว่าร้านลุงก็มีอยู่อย่างเดียวไก่น่ะอ๋อมีป๊อปคอร์นด้วยแต่ชัยก็ว่าชัยก็คงจะต้องกินไก่เพราะว่าคิดถึงรสชาติไก่รสชาติที่ชัยก็ตามหาน่ะไก่ร้านลุง
อืม อืม ใครพูดถึงไก่น่ะ
เอ๋ย
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันร้องตะโกนร่ำไร
<laughs>
อะไรนะร้องไม่เป็น <chuckles>
เอ้าฉันก็ว่าล่ะเธอต้องมาแน่ๆเลยร้านลุงน่ะ
ได้กลิ่นหอม ไม่ได้กินนานแล้วร้านลุงเนี่ย ว่าแต่
เออ
โอ๊ย ตายแล้วคิดถึงบรรยากาศกลิ่นนี้จังเลยน่ะ เออว่าไงชายเกิลกับบันนี่โอ้ไม่เจอกันนานเลยลูกถึงน่ะ
เออฉันก็ก็คิดถึง
โอ้ แล้วทำไมลุงไม่ไปหาชายเกิลกับบันนี่บ้างอะทำไมต้องให้บันนี่กับชายเกิลมาหาที่นี่น่ะอืมเออเออลุงไม่ค่อยว่างอะนะจะให้ลุงทำยังไงล่ะ
เออแต่เอาจริงๆ
ต้องขายไก่ทอดอยู่ตรงนี้เพื่อรอลูกค้าน่ะแล้วถ้าลุงไม่อยู่ลูกค้ามาแล้วลูกค้าจะกินอะไรน่ะจริงด้วยแต่ลูกค้าทั้งเมืองมีแค่บันนี่ชายเกิลชายเกิลบันนี่บันนี่ชายเกิลชายเกิลบันนี่แล้วก็ด็อกเตอร์
เออก็หลายคนอยู่นะบันนี่ชายเกิลชายเกิลบันนี่บันนี่ชายเกิลเออเอาใหม่สิบันนี่ชายเกิลสองและ
โอ้รวมกันได้เท่าไหร่นับใหม่สิ บันนี่ชายเกิล ชายเกิลบันนี่
อ่ะสี่
เกิลบันนี่บันนี่ชายเกิล
อ่ะแปด
แล้วก็ชายเกิลบันนี่บันนี่ชายเกิล
อ่ะสิบสองเอ้า
แล้วก็ด็อกเตอร์
สิบสามเท่านี้ก็สิบสามคนแล้วโอ้โหนั่งกันเต็มร้าน
โอ้ มากเลยนั่งเต็มร้านเลยร้านไม่โล่งโจ้งเลยแฮะ <chuckles>
เออ
นี่ก็ร้านโล่งอยู่นะเออที่ฉันขายไก่ได้ฉันมีกำไรนะไม่งั้นฉันจะเปิดได้ยังไงขายของมันก็ต้องทำกำไรอยู่แล้วนะพวกเธอดูสิโอ้วันนี้ฉันทำโปรโมชั่นใหม่อะนะเห็นไข่ไก่หรรษาไหมที่อยู่ในตะกร้านะอันนี้ก็คือถ้าหากใครกินไก่ครบสองชิ้นจะได้สุ่มไปเลยหนึ่งไข่ไก่หรรษาแค่เขวี้ยงไข่ไก่ลงพื้นเธอก็จะได้ลุ้นรับสิทธิ์ในการนำไปแลกกับ
โอ้
Labubu ตัวใหม่ที่ฉันมีนะ
ว้าวชัยก็ว่า
โอ้
ชัยก็เป็นคนดวงดีงั้นกินไก่ชัยก็หนึ่งบันนี่หนึ่งถือเป็นสองได้ไหมลุง
น่าสนใจ โอ้ได้สิใช่ไหมเอ่ออืมก็ก็โอเคนะออเดอร์เดียวกันสองตัวก็ได้
โอเคเลยแล้วเราก็รวมกันจับหนึ่งบันนี่จะจับหรือฉันจะจับ
ได้
ใครโชคดีกว่ากันใครเป็นคนดวงดีกว่ากัน
อา ไม่รู้แหละที่รู้ๆเราเหมาทั้งตะกร้านี้นะลุง
เออเดี๋ยวแต่เรายังไม่ได้กินไก่เลย
อาลุง ลุงก็นับ ไม่ก็ให้ลุงนับเลยว่าต้องใช้กี่ฟองกี่ตัวทั้งหมดนี้น่ะอานี่หล่นบนพื้นแล้วอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนอา
อ๋อ เออเจ๋งแฮะเอ้ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเราได้หมด
โอ้ทั้งหมดก็พวกเธอต้องกิน หนึ่งร้อยยี่สิบตัว
โอ้
จะอ้วกเลยอะเกิล
เออ เออบันนี่ฉันว่ามันเยอะเกินไปน่ะ
ไม่น่าใช่นะบันนี่ขออนุญาตขึ้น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 มานับหน่อยนับหน่อยชายเกิลขึ้นมานับเร็วไม่น่าจะถึง
เออเชฟ
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่บวกกับที่หล่นบนพื้นที่ฉันเก็บเมื่อกี้เป็นหก สามสิบสี่บวกหก สี่สิบตัวลุงมั่วแล้วลุงจะโกงเรานะเอ่อ <chuckles> ขอโทษขอโทษฉันก็คิดว่ามันมีเยอะกว่านั้น <chuckles> สี่สิบตัวก็สี่สิบตัวงั้นพวกเธอต้องกินไก่ทั้งหมดสี่สิบตัวเพื่อเป็นการอุดหนุนลุงโอเคไหม
โอ้บันนี่เธอกินหมดเหรอ
โอ้บันนี่กินสามสิบตัวยังได้อะชายเกิลบอกเลยนะขอบอก
โอ้ตัวเล็กแค่นี้เอาไก่เก็บที่ไหนหมด
ท้อง
เออฉันนึกภาพหลังจากเธอกินไก่เสร็จไม่ออกเลยว่าพุงพุงจะกางแค่ไหน
ไม่กลางหรอกพุงป่อง
โอเคงั้นตามนั้นเลยค่ะลุง
โอเคนั้นเริ่มเลย สองชิ้นแรกไป งำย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 ำลงพื้นแล้วชายเกิลไปกินฝั่งนู้น
โอ้ไหวเวอร์ เออ อย่างกับบุฟเฟ่ไก่แน่ จุบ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 งำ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 
อ่าลุงบันนี่พร้อมแล้วอ๋อใช่ก็อย่าเข้ามาใกล้สิอย่างนี้หาว่าโกงนะ
โอ้ยแต่ว่าอันนี้มันหล่นนะมันคว่ำมามันไม่สะอาดแล้วลุงเอา
ยำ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 รีบกินไม่ได้เดี๋ยวลุงหาเป็นข้อแม้อีกชายเกิล
อ่า
อ่ะลุงจัดมาได้ฉันจะวางแล้วนะ อ่ะอีกสองชิ้น โอเคบันนี่เริ่มเลยถ้างั้น
โอ้จุบจุบ
ยำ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 แต่ที่หล่นบนพื้นนะเนี่ยลุงเกะกะจังเลย
งำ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  เออ เออมันติดผนังอ่ะ
ยำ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  ติดผนังน่ะยำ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 โอเค
กี่ตัวแล้ว
ลุงจัดมาเรื่อยๆเลย
สี่แล้ว
ได้พร้อม นะ
ว้าบุฟเฟ่ไก่บุฟเฟ่ไก่ยำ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 
ยำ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 
อ๋อบันนี่
ก็ครบสี่สิบตัวแล้ว
รู้สึกอิ่มอิ่มยันคอเลยนะ
นี่อิ่มมากเลยแต่ที่รู้ๆคือขอบคุณมากที่ลุงเลี้ยงแถมยังได้ Labubu มาสุ่มอีก ฉันว่าไม่น่าใช่แบบนั้นนะฉันคิดเงินนะ
เออบันนี่เราต้องทำเพื่อสุ่ม Labubu ขนาดนี้เลยเหรอ
คิดเงินฉันก็มีตังค์ไหม
มีตังในบัญชี
บันนี่ไม่มีนะลุงเอออย่ามาเข้ามาใกล้พวกไม่มีตังค์เออแต่ว่าถ้าสุ่มแล้วได้ Labubu สักสองตัวก็อาจจะไปขายด็อกเตอร์ได้นะงั้นเราไปสุ่ม Labubu ก่อนเนี่ยแล้วค่อยเอาตังค์มาคืน
อ๋อจริงด้วยแฮะงั้นก็สุ่มก่อนเลยแล้วก็เอาไปขายเพราะตอนนี้ Labubu ได้กำไรแบบขายได้ดีมาก
อ่ะเปิดอันนี้ไม่เจอแฮะ
นี่
อันเนี้ย
รอลูกนี้แหละจึ๊บปึ๊บ นี่อ้าวเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย มันต้องมีฟองหนึ่งที่แบบเป็นกล่องสุ่ม Labubu
ไข่เต็มไปหมดเลย โอเคสุ่มดวงนี้ต่อปั๊บไม่มีโอ้ให้ตายตื่นเต้นกันนะเนี่ย
อันนี้
อันนี้ก็ไม่มีไม่เจอใช่ก็เราจะเจอไหมเนี่ย
เออชายก็ว่าลุงหลอก
ลุงหลอก
เลย
อ๋อฉันไม่ได้หลอกมีอยู่ในนั้นแหละตัวหนึ่ง
อุ้ยลุงหลอกให้กินไก่ฟรีน่ะ นี่ไม่เห็นเจอเลยแฮะ
ยำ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 ไม่มีไม่มีคิดว่าจะได้หลายตัวฉันก็จะมาเคาะตูดฉันทำไมเนี่ย
เออพลาดนิดหน่อยพอดีจะเคาะ เปิด กล่องสุ่มเปิดไข่น่ะ
ตรงนี้อยู่ในเหลือบตรงนี้มีไม่มีอีก
เอ้ยชายนี่เหลือลูก
เหลืออีกสองฟองเหลือสองฟอง
อยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะ
โอเคโอเคหยิบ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 ออกมาหยิบออกมา ไหนไหน
ต้องใช่แล้วแหละ
อ่ะเคาะ
หนึ่งสองเอา
ไม่มีแฮะมีอีกไหมใต้โต๊ะนั่นน่ะ
ใต้โต๊ะหมดแล้ว
หมดแล้วตรงไหนตรงไหนตรงนี้
นี่ฟองสุดท้าย
ฟองสุดท้าย
โอ้โอ้
เฮ้ยไม่ใช่สองฟองนี่
โอ้ฉันเคาะไปแล้วหนึ่งตรงนี้เคาะไปแล้วแตกไปแล้วเหลือฟองนี้ฟองสุดท้ายสีน้ำตาล
ใช่ถ้าแตกมันต้องหายไปนี่มันไม่หาย
นี่ฉันนี่ฉันทุบร้าวขนาดนั้นไม่แตกยังไง
ถ้าแตกมันต้องหายไปไง
โอเคตาม
ที่บันนี่เคาะมาดูสิเนี่ยนี่บันนี่เคาะแตกเนี่ยมันหายไปหมดเลยชายเกิลเนี่ยไม่เข้าใจอะไรจริงเชียวเลย
โอ้แต่
มันจะหายมันจะโผล่มาได้ไงมันต้องแตกก่อนถึงจะโผล่มาอันหนึ่ง ขอเซ
สุดท้ายนะนี่นี่นี่ นี่
เนี่ยเคาะไม่หายอีกแล้ว บันนี่เคาะเองถอยถอยถอย
นี่อ่ะ
ถอยบันนี่เคาะเองชายเกิลเขาไม่แตก เห็นไหม
โอ้ฉันงงมากเลยฉันเคาะทุกลูกไม่แตกเลยแฮะโอ้
อ้าว
โอ้โอ้ ในที่สุดเจอฟองสุดท้าย
โอ้นี่มันตัวอะไรนี่
Labubu สีเทา
เทเลทับบี้
เออบันนี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไร
เออเรายังไม่มีตังค์จ่ายค่าไก่ลุงนะ เราต้องเอา Labubu นี้ไปขายก่อน
เราไม่ได้เองเหรอ
ความจริงก็คงได้เองถ้าเรามีตังค์จ่ายนะหรือไม่ก็เอาไงดีนะ
งั้นก็ ลักพาตัว
เอ้า
เดี๋ยวไปขายก่อนนะลุงเดี๋ยวมา
เอาลุงเดี๋ยวมา โอ้บันนี่ เราจะเอา เราจะเออเราเอา Labubu ไปขายจริงๆใช่ไหม
บันนี่ก็ว่าจะต้องอย่างนั้นนะเพราะบันนี่ซ่อมรถไม่หวานไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไป จ่ายค่า Labubu เนี่ยไก่ทั้งสี่สิบตัวแน่ ใน เซาท์ไซซิตี้นี่มีใครพอจะรวยบ้างเนาะ
คนที่จะรวยฉันว่า
แต่ให้ชายเกิล
เออฉันก็ยังไม่มีเงินเลยเนี่ยเราเป็นผู้ประสบภัยด้วยกันไม่น่ากินไก่เยอะเลยนะไม่น่าโลภเลย
เราอยากได้ Labubu ไงชายเกิลฉันรู้ได้จะไปไหนกันขึ้นรถเร็ว
เอาไปไหนน่ะคนที่จะแบบมีเงินให้เรา
คน ที่จะบอกว่ารักนะว่ารักเธอไป
คนคนนั้นก็คือ
ด็อกเตอร์ไง
ว้าวจริงด้วยแฮะเป็นนายทุนใหญ่ของเมืองนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
ขาดบริษัทเดียว
โ
เชื่อโอ้ยลงทีไรบนหลังคาทุกที
โอเค
เอา
Labubu ออกมาก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาจากกระเป๋าเธอแล้ว
เราด็อกเตอร์มาด็อกเตอร์มาติดต่อติดต่อด็อกเตอร์ครับอ่าไม่มีประชาสัมพันธ์ นะ <laughs> ติดต่อยังไงอะ
เราทำสัญญาซื้อขาย
จะมีอะไรเนี่ยถึงเรียกฉันลงมาข้างล่างเนี่ย
มาและ
นะด็อกเตอร์ผมมีอะไรจะมานำเสนอพอดีเจ้า Labubu เนี่ยเราเสี่ยงโชคกันได้นะ
ใช่เป็นบูบูโชคดี
<laughs> เนี่ย ตัว limited จริงด้วยมีเลือดออกมาอย่างนี้น่าจะเหมาะกับงานวิจัยของฉันนะเนี่ย <laughs> พวกเธอไม่รู้เลยนี่อันนี้นินทาด้วยตัวเองนะเนี่ยพวกเธอไม่ได้ยินนะ <laughs> ฉันจะเอาไปทำ Labubu ปีศาจ <laughs> แต่เขาก็ทำอะไรของเขานะ
นั่นนะสิมีใครได้ยินบ้างพึมพำ
เออฉันซื้อฉันซื้อว่าแต่จะขายเท่าไหร่เนี่ย
เรา
ขาย ไม่แพงเลยเอ่อด็อกเตอร์สี่สิบเหรียญทอง โอ้มันไม่มันแพงจังอ่ะสี่สิบเหรียญทองอ่ะหนึ่งเหรียญทองหนึ่งบาทเหรียญทองก็เท่ากับสี่หมื่นแล้วนะตอนเนี้ย สี่สิบเหรียญทองก็โอ้ถ้าพวกเธอจะเอาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ด็อกเตอร์ยอมซื้อไหมล่ะ
เขายอมซื้อยอมซื้อเอาไปเลยสี่สิบเหรียญทองนี่
นี่มันคือหนึ่งเดียวในกล่องสุ่มเลยนะจากกล่องสุ่มจากไข่
ฉันก็ไม่ต้องพูดเยอะแล้วเนี่ยนี่ฉันให้เงินแล้วเนี่ยเนี่ย
โอเค
เก็บไปสิ
เก็บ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 
เก็บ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 
โอเคโอเควันนี้เธอเก็บเก็บแล้วเดี๋ยวเราไปแบ่งกัน
เก็บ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  ก็บ เก็บ เก็บ เก็บเก็บ
โอเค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 
สาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ เย้ ให้ชายเกิลเป็นคนมอบให้ด็อกเตอร์เลย
โอเค
เดี๋ยวบันนี่จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึก
โอเคงั้นเดี๋ยว
อ่ะพิธีรับมอบ Labubu กับด็อกเตอร์ พร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นี
อัน่ นี้ด็อกเตอร์เชิญรับ
แชะแชะ แชะ
รับเลยรับเลยค่ะ
แชะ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  แชะ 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 อา ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ยกไม่ติดยกไม่ขึ้น
ขอบคุณมาก เออ เดี๋ยวบันนี่ยกเองสิ อือ อะ ตอนนี้ปุ่มอะไรเนี่ย ไหนลองกด
ยกไม่ขึ้นแฮะ
ดูซิ กดดูซิ ปึ๊บ
ว้าย
นี่มันแผนการของพวกเธอใช่ไหมเนี่ยที่จะแกล้งฉันน่ะ อ่ะไม่ใช่นะด็อกเตอร์ อ่ะตายแล้วไทเกอร์ เรา เราก่อการก่อการร้ายด็อกเตอร์ไปแล้ว นี่มันคือการปล้นแล้วก็โจรกรรมแล้วก็ฆาตกรรม
โอ้ไม่
ว้า เออ พวกเธอเจอดีแน่รอบหน้าน่ะ
เราไม่ได้ทำ
อาบันนี่ก็ไม่ได้ทำ โอ้ให้ตายเถอะแค่ Labubu นี่มันคืออะไรกันแน่
โอ้โอ้แล้วบูบูไปไหนแล้วน่ะ
นั่นไงมันแอบอยู่ข้างประตูนี่ชายเกิลเธอเห็นไหมเนี่ย
โอ้โอ้ เอ๊ะ เอาไงดีน่ะบันนี่ฉันว่าเรานั่งรถเมล์กลับบ้านกันดีกว่าปล่อยไว้นี่แหละ
จริงด้วยชายเกิลโอ้โหนั่งรถเมล์นี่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 ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถก่อนที่มันจะมาจัดการเราชายเกิลถือขวางน่ะอ่ะปิดประตูอีก
เร็ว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  โอ้ โอ้
ปิดประตูใส่บันนี่อีก โอเค
โอ้
สตาร์ทรถเร็วขึ้นรถเร็ว
ขึ้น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 แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นขึ้นเร็วมันมาแล้วชายเกิล
โอ้
โอ้
ทำไม
ชายเกิลเธอโดนโจมตี
โอ้โอ้ฉันโดนจัดการก่อนเลยโอ้
โอ้โห
ย
เอ่อ ใช่ Labubu นี่มันมาจากไหนเนี่ยด็อกเตอร์ก็จำไม่ได้ว่ามันคือของเขาหรือเปล่าแสดงว่ามัน ต้องเป็น Labubu ของใครสักคนที่คิดไม่ดีกับเรา
แน่ๆเลย แต่ที่แน่ๆเราไม่น่าโลภเลยนะบันนี่ ไม่งั้นคงไม่
อย่างน้อยสี่สิบเหรียญทองอยู่ที่บันนี่หรอกตอนเนี้ย <laughs>
อ่า